สายลมหนาวที่พัดลอดฝาบ้านเข้ามาก็ทำให้ชาวบ้านต้องนอนขดอยู่ใต้ผ้าห่มผืนหนาในช่วงกลางดึกมาพร้อมกับเสียงเห่าหอนของหมาที่อยู่ในหมู่บ้านส่งเสียงเห่าหอนต่อกันเป็นทอดๆตั้งแต่หัวบ้านไปยันท้ายบ้านซึ่งอยู่ติดกับผืนป่าใหญ่ที่ต่อมาก็ได้กลายเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหมู่บ้านห้วยกระทิงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงแค่สิบหลังคาเรือนเท่านั้นรายล้อมไปด้วยป่าเขาห่างไกลจากหมู่บ้านอื่นรวมหลายสิบกิโลเมตรด้วยกันเสียงเห่าหอนของหมาในหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านบางคนที่ส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นผู้หญิงเด็กและคนแก่เฒ่าที่ยังไม่ได้หลับได้นอนต้องแอบมองลอดข้างฝาเรือนของตนเองออกไปถึงได้เห็นว่ามีร่างของหญิงสาวนางหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเดินเมียงมองเข้ามาในหมู่บ้านท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาดูจากท่าทางและการแต่งกายไม่เหมือนกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ดูจากเสื้อผ้าน่าจะเป็นชาวเขาเผ่าใดเผ่าหนึ่งแม้จะเกิดความสงสัยแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะออกไปถามไถ่เพราะยังไม่แน่ใจว่าหญิงสาวนางนั้นเป็นคนหรือไม่คนธรรมดาที่ไหนจะมาเดินเพ่นพ่านยามค่ำคืนดึกดื่นแบบนั้นหากเกิดเหตุร้ายขึ้นมาคงไม่มีใครช่วยเหลือได้เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ในหมู่บ้านล้วนแต่มีอาชีพเป็นพรานซึ่งเวลานี้ก็พากันเข้าป่าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์กันจนหมดได้แต่พากันแอบมองหญิงสาวนั่นว่าจะทำอะไรต่อไปจนร่างของหญิงสาวเดินหายลับไปในความมืดครู่เดียวก็ได้ยินเสียงหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ร้องดังลั่นก่อนที่เสียงร้องนั่นมันจะเงียบหายไปไม่ปรากฏร่างของหญิงสาวนั่นให้เห็นอีกเลยจนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นชาวบ้านถึงได้รู้ว่าหมูของชาวบ้านที่เลี้ยงเอาไว้คงจะถูกสัตว์ป่าฆ่าตายเพราะมันได้ทิ้งรอยเลือดแดงฉานเอาไว้ให้ดูต่างหน้าจนชาวบ้านที่เป็นพรานพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าออกมาในช่วงสายๆถึงได้รู้ว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือลายพาดกรเข้ามาลากเอาหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ไปกินจึงได้พากันรีบตามล่องรอยที่ไอ้ลายพาดกรนั่นมันลากเอาเหยื่อหายเข้าป่าไปจนเข้าไปถึงลำห้วยใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งหากินของกระทิงป่าก็พบเข้ากับซากหมูป่าที่ถูกกัดกินเนื้อหนังสะโพกหายไปทั้งสองข้างรวมทั้งเครื่องในของหมูก็หายไปจนหมดมันซ่อนเหยื่อเอาไว้ในซอกพุ่มไม้เพื่อซ่อนเร้นสายตาจากสัตว์นักล่าด้วยกันด้วยสัญชาตญาณของเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันจนหมดพรานปราบซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านในขณะนั้นสั่งให้พรานที่มาด้วยกันกับหมู่บ้านไปกินข้าวกินปลาพักผ่อนซะก่อนตอนนี้เสือมันยังอิ่มคงยังไม่ออกมากินเหยื่อของมันอีกง่ายๆคาดว่าน่าจะเป็นช่วงดึกๆโน่นแหละมันถึงจะออกมาอีกครั้งพรานปราบเองแกก็กลับมากินข้าวกินปลาที่เรือนแล้วก็นอนพักผ่อนตื่นมาในช่วงบ่ายๆก็ได้ยินเสียงพรานในหมู่บ้านวิ่งโล่เข้ามาแจ้งข่าวบอกว่า ซากหมูซึ่งเป็นเหยื่อของไอ้ลายพาดกรนั่นน่าจะถูกเสือลายพาดกรด้วยกันฉีกกินจนหมดเหลือแต่เศษซากโครงกระดูกทิ้งเอาไว้ให้เห็นเพราะเห็นมีร่องรอยเท้าของเสือไม่ต่ำกว่าสามตัวในบริเวณนั้นเมื่อรู้ว่าที่ห้วยกระทิงมีเสือเข้ามาเพ่นพ่านหลายตัวก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่มีทั้งผู้หญิงเด็กและคนแก่เป็นอย่างมากตอนแรกพรานปราบตั้งใจจะเข้าไปนั่งซากเพื่อรอให้เสือย้อนกลับมากินเหยื่อจะได้ฆ่ามันเสียทีเดียวแต่สุดท้ายก็ต้องพากันกลับมาวางแผนใหม่เพื่อดักรอไอ้ลายพาดกรในหมู่บ้านแทนเพราะยังไงเสียมันจะต้องย้อนกลับมาลากเอาเหยื่อซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินอีกเป็นแน่ตกค่ำคืนนั้นยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งหนาวเหน็บแต่ก็โชคดีที่ไม่ต้องเข้าไปทนหนาวนั่งตัวสั่นสะท้านอยู่บนนั่งห้างกลางผืนป่าช่วงห้าทุ่มกว่าๆหมาในหมู่บ้านก็เริ่มเห่าหอนส่งเสียงดังต่อกันมาเป็นทอดๆดังตั้งแต่ป่าท้ายหมู่บ้านเข้ามาจนถึงเรือนชานที่อยู่อาศัยทั้งพรานปราบและชาวบ้านที่เป็นพรานอีกหลายคนที่เฝ้ารอการปรากฏตัวของไอ้ลายพาดกรนั่นอยู่แต่จู่ๆกลับปรากฏว่ามีร่างของหญิงสาวนิรนามไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของหญิงสาวให้กับพรานทุกคนที่ออกมาจากป่าได้รับรู้เพราะมัวแต่พากันกังวลเรื่องของเสือที่เข้ามาลากเอาหมูของชาวบ้านไปกินซะมากกว่าการปรากฏตัวของหญิงสาวนิรนามสร้างความแปลกใจให้กับพรานปราบและพรานคนอื่นๆเป็นอย่างมากด้วยความสงสัยว่าหญิงสาวนางนี้จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ลายพาดกรนั่นหรือไม่พรานปราบแกจึงแอบเปิดเรือนถือปืนเดินย่องออกไปอาศัยความมืดจากใต้ชายคาเพื่อบดบังร่างของตนเองไม่ให้หญิงสาวนางนั้นได้เห็นเลยจากเรือนของพรานปราบไปราวสิบกว่าเมตรหญิงสาวเดินหายเข้าไปเพียงแค่ครู่เดียวก็มีเสียงร้องลั่นของหมูที่ชาวบ้านได้เลี้ยงเอาไว้ดังขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของพรานปราบที่จ้องมองหญิงสาวแทบไม่ละสายตาปืนในมือกระชับแน่นพร้อมที่จะยิงได้ตลอดเวลาจนเมื่อเห็นได้ชัดเจนด้วยสายตาของตนเองว่าหญิงสาวนางนั้นได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วขณะที่มันกำลังลากเอาเหยื่อซึ่งเป็นหมูของชาวบ้านที่ตายโดยคมเขี้ยวของมันออกมาปืนในมือของพรานปราบก็ระเบิดตูมขึ้นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงสาวอย่างแม่นยำจนร่างของมันทะลึ่งพรวดละจากร่างเหยื่อลงไปนอนฟุบอยู่ที่พื้นแต่เพียงพริบตาเดียวมันก็ทะลึ่งพรวดพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานปราบโดยที่ไม่ทันได้ระวังตัวแกถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่จนเป็นแผลฉกรรจ์แต่ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปขย่ำร่างของพรานปราบก็มีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นมาอีกครั้งจนร่างของเสือสมิงสาวผงะหงายหลังล้มตึงลงไปกับพื้นแต่กระสุนปืนทั้งสองนัดก็ไม่ทำให้นางเสือสมิงสาวสิ้นฤทธิ์ได้ง่ายๆเพราะเหมือนว่ากระสุนปืนไม่ได้ระคายผิวของมันเลยแม้แต่น้อยมันถึงไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลย เมื่อรู้ว่ากระสุนปืนธรรมดาไม่สามารถจะฆ่านางเสือสมิงสาวนั่นได้พรานปราบกับพรานอีกคนก็ต้องพากันกระโจนหนีโชคดีที่ยังมีพรานคนอื่นออกมายิงประทะกับร่างของนางเสือสมิงสาวนั่นเอาไว้ก่อนจะพากันประคองเอาร่างของพรานปราบที่บาดเจ็บเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในเรือนและปิดประตูแน่นหนา นางเสือสมิงสาวนั่นร้องคำรามเสียงดังลั่นไปทั่วทั้งหมู่บ้านสร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กๆในหมู่บ้านจนพากันร้องกระจองงอแงเสียงดังลั่นไปหมดพรานที่อยู่ในที่นั้นต่างก็เข้าใจกันว่าหญิงสาวผู้นี้คงไม่ใช่เสือสมิงธรรมดาแน่และก็คงไม่ใช่เสือป่าอย่างแน่นอนมันน่าจะเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมอะไรบางอย่างกระสุนปืนธรรมดาถึงไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เมื่อพากันเข้าไปหลบอยู่ในเรือนก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนางเสือสมิงพุ่งเข้าใช้กรงเล็บตะปบกระชากประตูเรือนจนหลุดกระเด็นออกไปทั้งแถบปืนในมือของพรานที่อยู่ร่วมกันกับพรานปราบอีกสามคนก็ระเบิดตูมกระสุนพุ่งออกจากลำกล้องพร้อมๆกันพุ่งเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงสาวจนหงายหลังผึ่งกระเด็นออกไปจากเรือนแม้ว่ากระสุนจะไม่สามารถระคายผิวของมันแต่ก็สร้างความเจ็บปวดจุกเสียดให้กับมันไม่ใช่น้อยมันถึงได้ยิ่งโมโหมากยิ่งขึ้นลุกพรวดเดียวกระโจนเข้าไปถึงในเรือนสร้างความตกใจให้กับพรานปราบและพรานอีกสามคนเป็นอย่างมากแต่ก่อนที่นางเสือสมิงสาวจะได้ทำอะไรก็ได้มีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นมาจากทางด้านหลังของมันกระสุนปืนเจาะทะลุหนังฝังเข้าไปที่กลางแผ่นหลังร่างนางเสือสมิงสาวทรุดหวบลงไปกองกับพื้นพร้อมกับเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดมันตะเกียกตะกายได้เพียงแค่เท้าหน้าเพราะส่วนล่างของมันถูกกระสุนปืนพุ่งตัดขาดเส้นประสาทจนไม่สามารถที่จะขยับได้ปรากฏร่างของลุงทิวเดินถือปืนเข้ามาร่างของนางเสือสมิงสาวถึงได้กลับคืนร่างเป็นคนอีกครั้งลุงทิวแกเป็นพรานชราที่เกษียณอาชีพการเป็นพรานไปหลายปีแล้วแต่แกก็ยังมีเขี้ยวเล็บติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการใช้อาวุธและวิชาอาคมถึงสามารถปลุกเสกกระสุนลงอาคมยิงนางเสือสมิงสาวจนสิ้นฤทธิ์ได้ร่างของสมิงสาวได้แต่ร้องคำครวญด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่มีเอ่ยปากที่จะร้องขอชีวิตแม้แต่คำเดียวแถมยังทำหน้าตาถมึงตึงกัดฟันเสียงดังด้วยอาการเครียดแค้นมองหน้าลุงทิวที่เดินเข้ามาเอาปืนจ่อที่หัวของมันด้วยความอาฆาตเสียงลุงทิวเอ่ยถามว่านางเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้กลายเป็นเสือสมิงไปได้แต่หญิงสาวนางนั้นก็ไม่ตอบไม่พูดจาใดๆทั้งสิ้นได้แต่ทำท่าทางและส่งเสียงขู่คำรามราวกับว่าตนเองนั้นเป็นสัตว์ร้ายเมื่อรู้ว่าคงจะพูดจากันไม่รู้เรื่องหญิงสาวนางนี้คงจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปแล้วเมื่อนางเองไม่สามารถจะปริปากบอกอะไรได้สักคำก็คงจะไม่สามารถรู้ความเป็นไปเป็นมาได้ปืนที่อยู่ในมือของลุงทิวกระสุนอาคมก็ระเบิดตูมพุ่งออกจากลำกล้องจากการสับไกของแก กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของนางสมิงสาวจนคอพับหงายหลังผึ่งขาดใจตายคาที่ดวงตายังถลนค้างเติ่งมองด้วยความอาฆาตอยู่แบบนั้นสุดท้ายก็ต้องช่วยกันลากเอาร่างของนางสมิงสาวออกไปจากเรือนช่วยกันทำแผลให้กับพรานปราบจนเสร็จทั้งหมดก็พากันนั่งพูดคุยสนทนาไปจนถึงช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นจนได้ช่วยกันจัดการเผาร่างของนางสมิงสาวที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านนั่นเองโดยที่ไม่มีใครรู้ความเป็นไปเป็นมาของนางแม้แต่คนเดียวและช่วงสายของวันนั้นพรานอีกหลายคนจึงได้พากันเดินเท้าเข้าป่าเพื่อออกตามล่าเสือป่าที่ออกมาเพ่นพ่านหากินอยู่บริเวณรอบๆห้วยกระทิงจนไปเจอเข้ากับเสือลายพาดกรสองตัวซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นแม่ลูกกันจึงได้พากันไล่ยิงจนไอ้ลายพาดกรทั้งสองตัวนั่นวิ่งหนีกระเจิงหายเข้าป่าลึกไปวันรุ่งขึ้นก็พากันย้อนกลับไปที่ห้วยกระทิงนั่นอีกครั้งถึงได้ไปเจอกับไอ้เสือลายพาดกรตัวเคืองน่าจะเป็นอีกตัวที่เหลือที่มันเคยเข้ามากินซากหมูด้วยกันก็เลยถูกพรานพากันไล่ยิงจนหนีตายพุ่งกระโจนหายเข้าป่าลึกไปอีกตัวไม่มีใครต้องการจะยิงให้มันบาดเจ็บให้กลายเป็นเสือลำบากเพราะนั่นมันจะย้อนกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีกเพียงแค่ต้องการให้มันหวาดกลัวจะได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้ถิ่นที่อยู่อาศัยของคนอีกในภายภาคหน้าชาวบ้านถึงได้กลับมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติอีกครั้ง